คลิปนี้นกจะมารีวิวกระถางปลูกตอกราฟ พร้อมกับวิธีการปลูกตอกราฟง่ายๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่เป็นกระถางทรงสูงนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางหน้ากระถางเนี่ย 6 นิ้วค่ะ เลยเรียกว่ากระถางทรงสูง 6 นิ้วนะคะ ขนาดเท่านี้เหมาะสำหรับการปลูกตอกราฟ เพราะว่าตอกราฟนะคะจะต้องใช้ดินที่เยอะหน่อยนะคะ ถ้าเราอยากให้ตอกราฟส่งอาหารให้หัวไม้ได้ดีนะคะ ต้องใช้ดินที่เยอะนิดนึงนะคะ จริงๆเราจะใช้กระถางเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้แก้วพลาสติกก็ได้ แต่ถ้าเราอยากให้ทนทาน นานๆยาวๆ แล้วก็เอานำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็ควรจะเป็นกระถางพลาสติกแบบนี้ค่ะ โดยธรรมชาติของตอกราฟนะคะ เป็นพืชที่มีระบบรากที่ยาวกว่าทนทานกว่านะคะ cactus ขนาดเล็กค่ะ ด้านซ้ายเป็นตัวอย่างตอกราฟที่นกชำไว้นะคะ เรียกว่าตอสามเหลี่ยม อันนี้ก็สามารถกราฟได้เลยเพราะว่ารากเดินดีแล้วค่ะ ก็ปลูกหรือว่าชำติดบ้านไว้นะคะ เผื่อเวลาเราจะใช้เราก็หยิบมาใช้ได้เลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างของกระถางตอกราฟ 6 นิ้ว ก็คือไม่ล้มง่าย เวลาที่ขยับโดนกันนิดนึงนะคะ เขาก็จะไม่ล้มง่าย แต่ถ้าจะทรงสูงกว่านี้ก็จะล้มง่ายนะคะ ขนาดนี้กำลังดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกตอกันเลยค่ะ วันนี้ใช้กระถาง 6 นิ้วนะคะ ในการปลูกตอ ชั้นล่างเป็นกาบมะพร้าวสับค่ะ เพื่อให้ข้างล่างโปร่งนะคะ จากนั้นใส่ดินปลูกลงไปเลย ดินปลูกที่นกใช้จะเป็นดินใบก้ามปูผสมกับกาบมะพร้าวสับค่ะ หรือใครที่หาดินใบก้ามปูไม่ได้ก็สามารถใช้ดินถุงปลูกต้นไม้ได้เช่นกัน ก่อนอื่นก็ต้องใส่สตาร์เกิลจีด้วยนะคะ เพราะว่า ตอกราฟเพลี้ยหอยเนี่ยชอบมากๆค่ะ โดยเฉพาะตอสามเหลี่ยม ตอบลูนะคะ ตอเสมา จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปด้วยนะคะ วันนี้ เราจะปลูกตอที่นกกราฟติดแล้วนะคะ เป็นการกราฟตอสดๆ ไม่มีรากค่ะ เมื่อกราฟติดเสร็จแล้ว 2 อาทิตย์นกก็จะลงปลูกนะคะ การปลูกก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นให้จมลงไป ประมาณนะคะ 2 นิ้วเป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อที่เวลาเราปลูกเนี่ยเขาจะได้ไม่โยกไปโยกมา ก่อนที่รากจะยึดกับดินแน่นนะคะ แรกๆยังไม่มีราก เพราะฉะนั้นก็ ต้องปลูกให้มั่นคงก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนกจะใส่สตาร์เกิลจีอีกรอบนะคะ อย่างที่บอกไป ตอกราฟตอสามเหลี่ยมเนี่ยเพลี้ยหอยชอบมากๆนะคะ สตาร์เกิลจีเราควรที่จะใส่ทุกๆ3เดือนค่ะ โรยด้านบนได้เลยนะคะ ครั้งต่อไป และนี่คือตอกราฟที่ปลูกในกระถาง 6 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟ 2 อาทิตย์แล้วยอดเดินหรือยังนะคะ อันนี้ยอดเดินแล้วนะคะ ส่วนยอดเนี่ย มีสีอ่อนๆแสดงว่ายอดเดินแล้วนะคะ สามารถรดน้ำได้เลยนะคะ ตั้งไว้ในที่แดดรำไรก่อนสัก 1-2 อาทิตย์ค่ะ นี่เป็นตอบลูที่ปลูกในกระถาง 6 นิ้วเช่นกันนะคะ ส่วนตัวนกเองเวลาปลูกตอหรือว่าตอที่จะสำหรับกราฟก็จะปลูกกับกระถาง 6 นิ้วเหมือนกันหมดค่ะ กระถางใหญ่หน่อยเราก็จะใส่ดินได้เยอะนะคะ ทำให้ตอกราฟของเรา กินอาหารได้นานขึ้น หรือว่ามีอาหารให้กินนานขึ้น ถ้ากระถางเล็กเนี่ยจะต้องเปลี่ยนดินบ่อยค่ะ นี่เป็นโลบิเวีย cactus ไม้กราฟ นอกจากดินดีแล้วเราจะต้องให้ความสำคัญเรื่องแดดด้วยนะคะ แดดชั่วโมงยาวๆ ภายใต้การกรองแสงค่ะ ตัวนกเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องแดดมากที่สุด อย่างน้อยๆ 6-8 ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ เราก็จะได้ cactus ที่ออกดอกเก่งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ กระถางทรงที่นกใช้อยู่ เดี๋ยวนกจะแปะลิงก์เป็นร้านค้าที่นกแนะนำไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ